ไม่สอนอะไรเลยว่ะ เฮ้ยชุบนี่ครับเห็นไหมพอเวลาบอสมาใช้ท่าเนี่ยเราสามารถกดเคาน์เตอร์ได้เลยครับแต่ว่าเราต้องรอจังหวะที่บอสกำลังจะเข้ามานะครับเราก็สามารถใส่ได้เลยเห็นไหมมันจะมีหลอดตีหน้าโอ้โหแบบ Sekiro Dark Souls เป๊ะเลยแบบเนี้ยเนี่ย เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับรับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับสามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย8ปีไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับถูกกว่าเติมเองรวดเร็วรบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับไม่ได้เปิดในมือถือเรานะสมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถกดปิดได้เลยครับกดปิดมือถือได้เลยมันจะทำงานของมันเองนะครับซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด10จอสามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย APK Pure ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่ใน Blade of God X นะครับผมมีภาษาอังกฤษแต่ไม่มีภาษาไทยนะเช็คแล้วนะครับเปิด soft นะครับผมทั้ง iOS และ Android จริงๆเกมแนวนี้ควรจะเป็นคอมมากกว่านะหมีเล่นแล้วหมีกระตุกแต่ว่ามันได้กลิ่นอายเป๊ะเลยครับ Dark Souls Elden Ring Bloodborne หรือแนวยากๆ Sekiro อ่ะเพราะว่า มันจะมีจังหวะที่เราหลบแล้วเรา parry ด้วยนะเหมือนเลยนะครับ เปิด 3D Hardcore ARPG อ้างอิงจากตำนาน ปฐมบทนอร์สนะครับก็พวกโอดีนพวกทออะไรพวกนี้นอร์สนะต่อสู้ล้างผลาญบูล้างผลาญสุดมันมีทั้งหมด Main Chapter Ancient Arena PVP Softcore Champion of Old One นะครับพัฒนาตัวละครอุปกรณ์ก็แนวที่เราเล่นแต่ว่าแนวเกมนี้ก็คือมันก็จะมีในส่วนการที่เราต้องพยายามหลบมอนหลบบอสแล้วก็เข้าไปโจมตีนะครับแล้วก็มีในส่วนการ parry ก็จะเหมือนพวกแนว Sekiro Bloodborne อะไรพวกนี้ ตัวเกมจะมีอยู่2 type นะครับก็คือฝั่ง Chaos 1นี่ Chaos Into นะครับก็จะเป็นแบบ เหมือนตัวปีศาจนิดนึงอ่ะครึ่งปีศาจนะครับพวกปีศาจ Chaos อะไรพวกนี้นะ ต่อไปอีกตัวหนึ่งนะครับผมอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งที่หมีลองเล่นนะครับ แต่กูหลุดไปแล้วเอาออกเข้าไปแล้ว มันมีอยู่3ฝั่งอ่ะเพื่อนๆสามารถเลือกตัวเล่นได้แต่ว่าหมีเห็นน้องคนนี้มันน่าเล่นดีหมีก็เลยเล่นนะครับแค่นั้นเอง เห็นน้องใช้ดาบเลยชอบแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวจะมาขออนุญาตรีวิวระบบต่างๆของเกมด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าตอนนี้เกมสามารถดาวน์โหลดได้นะครับเดี๋ยวหมีจะทิ้งลิงก์ไว้แล้วกันเนาะ เขาบอกเจ้าเป็นใคร สาวน้อยทรงพลังนะครับคอลซัสลาเบลลี่ อันนี้ในเรื่องเดี๋ยวหมีข้ามไปเลยแล้วกันนะหมีขอแค่รีวิวระบบก็พอนะครับ อ๋อมีอะไรเอาหลอกคุยด้วยนะ มี skill ด้วยนะครับก็เรื่องปกตินะ ตามเลเวลตาม skill อ๋อ นี่เขาก็จะมีให้เราทดสอบระบบนะครับกับตัวอะไรปีศาจนะเนี่ย อ๋อเราสามารถเปิดปลด teleport นะครับนี่เข้าไปคุยด้วย อ้าวกอดเราเฉยเลยโอ้แต่อ่างนี่ว่า เขาบอกว่าขอต้อนรับเข้าสู่ Ark Valhalla นะครับริมเดสอ๋อ ฟิสนะโอเคเดี๋ยวมีขออนุญาตเลื่อนเนื้อเรื่องไปเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตมารีวิวระบบนะครับศัตรูตัวแรกเป็นชิลเบเกอร์นะครับที่เราต้องต่อสู้ด้วย แต่หมีเล่นในมือถือตะกี้หมีลองมา lag มากนะหมีว่าเกมแบบนี้มันเหมาะกับคอมมากกว่าเพราะว่าแนวแบบกลิ้งหลบแนว parry พลาดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหมีว่าไม่ค่อยเหมาะกับมือถือเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมือถือแรงก็อาจจะเล่นได้แต่ของหมีแม่งกระตุก iPhone แล้วเนี่ย อ๋ออย่าลืมปรับภาพเล่นด้วยนะครับถ้าเล่นในมือถือหมีว่าค้างแน่นอน <laughs> ลองตะกี้ละ นี่มาแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตกดขวาบนก่อนเลยครับเพื่อนๆอย่าลืมปรับภาพนะ เนี่ยเห็นไหมมี Standard High เอาซ้ายสุดเลยครับเอาต่ำสุดไปเลย This Damage off Zoom โอเค ลุยครับนี่เห็นไหมเราก็จะแบบมีสไลด์หลบตามภาษาเกมโอ้โหเห็นเลยเว้ยกางเกงใน <laughs> ไม่ใช่นะเห็นป่ะมันก็จะมีหลอดสตีน่าสีเขียวนะครับแล้วก็มีท่าการโจมตีลุยแล้วครับ เขาจะสอนเราใช้ท่านี้เว้ยฟันโล่แตกเอ้ยโอ้โหโอ้โหท่าเขาอย่างโอ้โหท่าฟันเท่มากเลยอ่ะ แต่ว่านี่มีปรับภาพมาเล่นได้แล้วใช้ได้แล้วอย่าลืมปรับภาพก่อนเล่นด้วยนะครับเหมือนเดิมครับแนวพวกนี้ก็จะมีหีบสมบัติให้เราสำรวจนะครับก็จะได้ของเอามาช่วยเรานะครับ เย้โอ้มีกดคำสั่งมือเรียกของมาหาเลยนะโอ้เป็นไสยศาสตร์เวทมนต์เลยนะครับ อ้าวเจอบอสแล้วครับผมใครวะเนี่ยอัศวินโตโกมมาเปล่า แลนกิสนะครับเข้ามาเลยแลนกิสคุง ไม่สอนอะไรเลยว่ะ เฮ้ยชุบนี่ครับเห็นไหมพอเวลาบอสมาใช้ท่าเนี่ยเราสามารถกดเคาน์เตอร์ได้เลยครับแต่ว่าเราต้องรอจังหวะที่บอสกำลังจะเข้ามานะครับเราก็สามารถใส่ได้เลยเห็นไหมมันจะมีหลอดซีนะโอ้โหแบบเซกิโร่ Dark Souls เป๊ะเลยแบบเนี้ยเนี่ย โอ้ยเฮ้ยหลบครับ โอ้โหแล้วมาใช้ท่าเลยโอ้โหโดนเต็มๆเลยนี่หว่า เขาบอกให้เรากดท่า2เคาน์เตอร์ครับเนี่ยเห็นนะท่า2จะเป็นท่าเคาน์เตอร์ครับเราต้องกดให้ถูกจังหวะนะครับ บอลลงเลยไงเจอวิชา ดาบมังกรทะยานฟ้าอาชาสวรรค์หน่อยคือดาบถล่มปัตตภี เดี๋ยวบอสใจเนี่ยทิ้งหลบครับเอ้ยหลบทัน โอ้ยหลบครับหลบหลบหลบนะเกมแนวนี้มันต้องแบบ
Parry นะครับเดี๋ยวมันสวนแน่ ไม่สวนใช่ไหมเฮ้ยเคาน์เตอร์ชุบนี่โอ้โหยังกับ ฮิมุระบัตโตไซนะครับเพลงดาบล่องนภานาคาสุริจักรนพเสียนหมีว่าเรื่อง action มันทำมาดีนะเท่าที่หมีดูอ่ะหมีว่า action มันทำมาดีแต่อาจจะแบบมีปัญหาในเรื่องการเล่นอะไรวะเนี่ย อ๋อนี่ผ่านด่านครับ ชูแวบโอ้โห เราก็จะได้วิญญาณมานะครับ น่าจะเป็นแบบ บริวารหรือเปล่าเอามาแบบอยู่ด้วยกันกับเรารอบข้างนะครับ ถือว่า skill counter แนวทำ action มาค่อนข้างสวยนะเกมเนี้ย คือหมีเล่นแล้วหมีรู้สึกแบบกลิ่นอายแบบ Dark Souls เลยอ่ะคือเราโดนบอสเราโดนแรงนะ โดนประมาณ1/3นะครับ ก็แนวนี้ก็อย่าพยายามไปโดนนะครับโซโค กด Divination Area นะครับ โอ้มีด้วย skill ครับ เดี๋ยวหลังๆมันต้องมีท่าแบบฟันเป็น10ทีแน่นอนนะหมีดูทรงเกมแล้วมันทำนี่ไงนะเดี๋ยวเรามาดูท่าต่างๆดิแป๊บนึงนะครับ แวบ คือถ้า open มานี่หมีเล่นนะหมีชอบนะปกติแนวนี้ <laughs> แต่ชอบไอเดียแบบจะไปไหนต้อง warp โดนกอดเนี่ยแหละ อ้าวมาเดี๋ยวขออนุญาตรีวิวคราวนี้บอสเป็นม้านะขี่อัศวินขี่ม้าขาวนะครับ มันมี3เผ่านะฝั่งซ้ายหมี ฝั่งซ้ายน่าเป็นพวกเผ่าเทพอะแบบปล่อยเวทปล่อยอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วแต่ชอบเลย พอดีชอบหมีเป็นคนแบบชอบตัวละครแบบผู้หญิงถือดาบอยู่แล้วไง สั่งสอนมันด้วยได้เลยใครวะให้กูสั่งสอนใครวะไหนลอง อุ้ยท่าสามไอ้ยี่โอ้โหอย่างสวย โมชิทีเดียวหาย เราต้องเก็บท่า2ไว้เคาน์เตอร์นะเผื่อเราพลาด เฮ้ยหลบครับนี่โอ้โหเป็นไงท่าหลบอย่างเท่ถ้าเกิดเรากดหลบเฮ้ยเคาน์เตอร์นี่ไงสวน ฮิมุระบัตโตไซ นี่เอาตายแล้วเหรออ้าวโธ่เอ้ยอ้าวทำไมมันยังไม่ตายวะ ยังไม่ตายกันแล้วเฮ้ยชุบนี่ล้มอ๋อท่า3จะเป็นฟันลมครับ เอ๊ะปกติมีไม่ใช่ดาบใหญ่นี่เหมือนเราแปลงร่างใช้ความสามารถคนอื่นหรือเปล่าเนี่ยโหดาบมันโคตรยาวเลย สงสารผู้หญิงครับถือดาบยาวอย่างนี้มันแบบแปลกๆต้องตัวผู้ชายนะ ลุยครับใครจะมาหยุดเราเอ๊ะเปลี่ยนกลับไปโหมดตะกี้ไม่ได้เหรออ๋อมีรู้แล้วเห็นไหมมันจะมีตรงขวาล่างเห็นไหม3 2 1อันนี้มีเปลี่ยนโหมดนะครับดาบสั้นกับดาบใหญ่ แล้วแต่ความเหมาะสมในการต่อสู้นะครับดาบสั้นก็จะแบบคล่องตัวกว่านะดาบยาวจะช้าแต่แรงอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้ เนี่ยธีมบอสนี่คือแบบแนวเนี่ย Dark Souls Elden Ring เลยนะเนี่ยลงมาแบบเก๊กหล่อแล้วก็ทำเป็นแบบ แบบคาเท่อะไรแบบเนี้ยอุ้ยชิบหายแล้วเขานี่มีหมามีลูกลมด้วย The Immortal Knight ชิบหายแล้วกูประมาทไม่ได้แน่นอน งวดนี้ เข้ามาเลยข้าพร้อมเคาน์เตอร์แล้วปึ๊บชักนี่ไงกดเคาน์เตอร์เป๊ะจังหวะนะครับจากแล้วไงครับดาบมังกรสวรรค์อาชาสวรรค์ วายุวาตะ เดี๋ยวเราให้บอสขึ้นก่อนครับแล้วเราค่อยหลบ หลบครับตอนนี้แหละว้าวมาแล้วเชียร์ว่าจะต้องเฮ้ยอะไรวะ โอ้อะไรครับเนี่ยออกมามันเข้ามาชน โอ้ยช่วย โอ้ย เอาละเอาไปตีนะสับ อ๋อมันจะมีสีแดงลงมาครับเคาน์เตอร์เอ้ยตีไง เคาน์เตอร์ไปหนึ่งจังหวะ ล้มโอ้โห ตีไงสับหลังครับตอนนี้จังหวะนี้ได้อยู่ผมมามีสปีน่าตีนะเฮ้ยหลบแล้วเคาน์เตอร์เอ้ยเจอหมีเคาน์เตอร์จังหวะนี้ครับเป็นคนรวยเป็นแบบนี้ครับเสียเงินไม่มีน้ำใจ เกมอะไรครับเนี่ยขออภัยครับหมีบูอยู่เฮ้ยชุบตีไงเจออาชาสวรรค์มังกรทะยานฟ้านี่หมีโดนทีเดียวนะหายไปแบบ1/4ได้นะครับ โอเคเอานี้สรุปให้ฟังผ่านนะสำหรับหมีนะหมีชอบแนวแบบอย่างนี้อยู่แล้วอะ แนวแบบเลือดสูบฉีดนะครับ เฮล่า เอาไอ้นั่นอะไรนะพาร่าเอาไปนว่าหมีรีวิวระบบเกมให้ดูแต่เพียงแค่นี้เอาไปว่าผ่านนะสำหรับหมีคือถ้าเป็นคนชอบแบบ Dark Souls Elden Ring นะครับหรือว่าจะเป็นในโซ Sekiro แนวยากๆอ่ะน่าจะชอบนะเพราะว่า action มันทำมาค่อนข้างสวยมากนะครับประมาณนี้อ่ะแล้วเจอกันนะครับผม